มาต่อกันที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้มีการเตรียมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะและพิธีตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะสองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและถวายพระราชกุศลนะคะแด่พระองค์ท่านค่ะในเรื่องของศาสนาเนี่ยนะคะศาสนาพุทธค่ะพระองค์นะคะทรงเป็นพุทธมามกะที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระพุทธศาสนานะคะและทรงเป็นแบบอย่างในการนำนำหลักนำหลักธรรมนะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเป็นที่เคารพยกย่องในหมู่พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศค่ะส่วนทางด้านกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะแล้วก็ตักบาตรนะคะณวัดประทุมวนารามค่ะต่อมานะคะก็ได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ณวัคหะณวัคหายุคสมธรรมนะคะณพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์ค่ะส่วนทางด้านกิจกรรมในส่วนของภูมิภาคทั่วประเทศค่ะได้มีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะและตักบาตรนะคะแล้วก็มีการเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกรวมไปถึงกิจกรรมจิตอาสาและถวายพระราชกุศลในระดับชุมชนนะคะซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ตั้งใจค่ะจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างความสามัคคีและความสงบในสังคมพร้อมทั้งน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยด้วยค่ะ